สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra YoottawarachaiChannel นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในห้องนอนค่ะ ลองหัดขอโทษค่ะ ลองหัดพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็แปลดูค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าดิฉันสอบนะคะ แต่มันไม่ง่ายอย่างนี้ค่ะ มันจะสอบอีกอย่างดิฉันเคยสอบละยากยากค่ะ เหมือนนักศึกษามหาวิทยาลัยตอนเรียนป.ตรีนะคะค่ะ โอเคค่ะ มาลองดูดิฉันต้องมาฟื้นๆหน่อยแล้วค่ะ เป็นการพูดแล้วก็แปลนะคะ ดิฉันเอาเรื่องราชสีห์กับหนูก็คือ The Lion and the Mouse นะคะ ช่วง introduction ค่ะ เอาตรงนี้รู้สึกมันจะพูดเยอะดีเหมือนกันนะคะ ค่ะเขาก็บอกว่าอันนี้ฉันพูดเลยนะคะ Introduction. Story time is a series of grade riddles which is aimed at young learners between the age of 6 and 10. The series helps students to develop their knowledge of the English language through enjoyable stories which have been carefully selected from all over the world. The series also provides further practice activities in the language presented in each story. Therefore, it is suitable for use as a supplement to most primary courses and in all teaching situations. เรื่องราวนะคำแนะนำเรื่องราวนะคะซีรีส์นะคะของเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะการเรียนรู้ ระหว่างเด็กอายุ 6 ขวบถึง 10 ขวบนะคะซีรีส์พวกนี้ทับศัพท์เลยนะคะเป็นซีรีส์อ่ะเป็นหนังซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะช่วยให้นักเรียนนะคะพัฒนาความรู้นะคะภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็มีความสนุกสนานนะคะใน story ค่ะ story เรื่องราวนะคะแล้วก็มีการเลือกอย่างระมัดระวังแล้วนะคะจากทั่วโลกนะคะเป็นซีรีส์ที่จัดวางนะคะแบบฝึกหัดกิจกรรมเกี่ยวกับภาษานะคะในแต่ละ story เรื่องราวนะคะแล้วก็จะมีสถานการณ์ที่ใช้ ใช้ส่วนมากเลยหลักสูตรประถม ที่ใช้สอนกันในสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ที่เขาใช้สอนกัน teaching situation ค่ะ อันนี้ก็ ต่อโอศัพท์ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย The books ค่ะ are especially designed to motivate younger learners of English as a foreign language and encourage them to take an active interest in the language. Each story can easily be turned into a play for a class production. These plays offer parts to learners of different abilities and are therefore suitable for all primary classes. ศัพท์แปลยากพอสมควรนะคะสำหรับดิฉัน หนังสือนี้มันเฉพาะดีไซน์เฉพาะออกแบบนะคะ motivate younger learner นะคะ สำหรับภาษาอังกฤษ motivate ดิฉันจำไม่ได้แปลว่าอะไรค่ะ ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ foreign นี่ต่างประเทศเนาะภาษา foreign language ค่ะ ภาษาต่างประเทศ และ encourage ดิฉันก็จำศัพท์ตัวนี้ไม่ได้เหมือนกัน encourage อาจจะต้องใช้ Google ในการช่วยแปลค่ะ แล้วก็นำไปสู่ to take an active นะคะ interest สนใจ นะใน in the language ในภาษานะคะ แต่ละ story นะคะ สามารถ เรียนรู้ได้ง่ายนะคะ play for class production นำเสนอในห้องเรียนเนี่ยนะคะ แล้วก็ display offer parts learner ก็ เรียน เสนอเป็น part ก็คือเป็นส่วนๆนะคะ ในการเรียนรู้ แล้วก็มี ability ก็ความสามารถเนาะ ใช้ความสามารถที่แตกต่าง different ability นะคะ แล้วก็ therefore suitable สถานการณ์นะคะ ใน class primary class ในห้องชั้นประถมนะคะ อันนี้ดิฉันก็แปลมันอาจจะไม่ถูก 100%นะคะ เพราะว่าศัพท์บางตัว ดิฉันก็ต้องใช้ Google นะคะในการช่วยค่ะ แต่อันนี้ลองดูนะคะค่ะ โอเคค่ะไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ